ตัวนี้เป็นของ เอฟ ซี ต่างจังหวัดนะครับ ส่งมาเปลี่ยนเมนบอร์ด หลังจากทักแชทถามราคากันแล้ว ก็ส่งมาเป็น สิบสาม Pro Max นะครับ ติด ไอ ดี ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ ทางร้านก็จะเปลี่ยนเมนบอร์ดให้แล้วก็ส่งกลับนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเมนบอร์ดตัวเก่านี่แหละครับ ที่ติด ไอ ดี นะครับ ที่ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ เอาออกไปนะครับ แล้วก็เราก็จะนำเมนบอร์ดตัวใหม่ครับ คือตัวนี้ใส่ไปแทน เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นเมนบอร์ดที่ clean นะครับ สามารถรีเซ็ตได้ปกติ ใช้งานได้ปกติทุกเมนูนะครับ เราก็ใส่แทนเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ประกอบอุปกรณ์ชุดเดิมของลูกค้านะครับ กลับไป เมนบอร์ดเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะมาทดสอบดูนะครับ อย่างเช่น iCloud นี่ก็ไม่มีแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบ Wi-Fi นะครับ มาเต็มนะครับ ก็มาครบนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ สามารถเช็คสุขภาพแบตได้ปกตินะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ กล้องหน้านะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ กล้องหลังกล้องหน้าก็ยังใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรามาดูในส่วนของสัญญาณการโทรนะครับ โทรออกโทรเข้านะครับ สัญญาณก็ขึ้นปกตินะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกซิมนะครับ สามารถเช็คได้นะครับ โทรออกนะครับ การโทรก็ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ ปกตินะครับ แล้วก็เราก็จะประกอบเข้าไป เมนูหลักๆก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้คือเมนบอร์ดเก่านะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราก็จะประกอบเครื่องนะครับ ติดซีลกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ลูกค้านะครับ calibrate กล้องแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ที่จำเป็นอย่างเช่นพวกแบต แล้วก็จอนะครับ กล้องประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโปรแกรม อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น calibrate ให้นะครับ หลังจาก calibrate เสร็จนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนเมนบอร์ดของ สิบสาม Pro Max นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเมนูทุกอย่างก็ใช้งานปกตินะครับ เอาไปใช้ยาวนะครับ สามารถรีเซ็ตได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ขอบคุณนะครับในการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนสินค้าผมปักตะกร้าให้แล้วนะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้าเหลืองครับ